ก็กราบสวัสดีนะฮะ พบกันเหมือนเดิมนะเทพแปะพาบวก วันนี้มาเดือดๆเลยแล้วกันนะ Fortune Ox ละกัน วัวแห่งโชคลาภนะ มาดูว่าจะเดือดขนาดไหนนะ ขอเดือดๆหน่อยแล้วกันนะ เบ็ด10 บาทเลยนะ ลองดูยาวๆไป นะ50 ครั้งเทอร์โบไปเลย ขอหน่อยมาดูกันมา จะเป็นยังไง ไม่ยาวอะ ลุยอย่างเดียวลุยอย่างเดียว มา พี่บัวพี่บัวเร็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 ว มาสู้ไหมสู้หน่อยสู้หน่อย โอ้พี่บัวทำอะไรอะ เร็ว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 โดดโดด โดดเร็วเร็วโดดเร็วเร็ว โอ้ยโดดเลย เร็วเร็วเร็วเอาหน่อยเอาหน่อยพี่บัวพี่บัว โอ้ยพี่บัว อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไปต่อต่อต่อ ต่อเร็วๆเลย มาแล้ว มา ดูกันนะ ขอเดือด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 เอาเลยลงนี่ไปเลยลงนี่เลย โอ้ โอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เอาขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด โอ้โหส้มเหรอ โอ้ยมา ขอเดือดเดือดหน่อยพี่วัว โอ้ยประทัด ประทัดโอ้ เท่าไหร่ เท่าไหร่เอ้าคูณ10 10เท่าไหร่10เท่าไหร่10เท่าไหร่ ขอเดือดเดือดดิเดือดเดือดดิพี่บัวพี่บัว โอ้โห มา อะไรอ่ะ โดดไม่เข้าแจกกันอย่างนี้เลยล่ะ สวยงาม มา สวยงามฮะ พี่บัวจัดให้นะฮะ พี่บัวพี่บัวขออีกหน่อยขออีกหน่อย พี่บัว โอ้ยโดดอีกอ่ะโดดอีกหน่อยโดดอีกหน่อยโดดอีกหน่อยพี่บัว สวย คูณ10โอ้ได้อีก500ฮะ พี่บัวมาหนักจริงๆฮะ นี่บัวมาหนักจริงๆมาหนักจริงๆ อ่ะ ต่อไปดิพี่บัว ขออีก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  คืนนี้ขออีกหน่อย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  เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ สวย โอ้โหอะไรเนี่ย400-500หรือเปล่า เกินหรือเปล่าเกิน500หรือเปล่า500อีกแล้วฮะ พี่บัวมาดุพี่บัวมาดุ พี่บัวมาดุ เอายังไงดี บวกแล้วนะบวกแล้วนะ อ่ะบวกแล้วไม่รีบนะ อ่ะขอรุ่นอีกสัก50หมุน50หมุนพอเดือดแล้วเดือดแล้วพี่บัวบอกเดือดแล้ว บวกแล้วต้องเลิกนะบวกแล้วต้องเลิกนะ พี่บัว ขออีกหน่อยขออีกหน่อยโอ้โห เมื่อกี้ โดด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  โดด ขอบคุณโอ้โหไม่โดด อะไรครับเนี่ยเอาอีกหน่อย มาอีกแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่500ไหม400โอ้โห มาแล้วบัวขิดละบัวขิดละ บัวข้าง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  บัวข้างฮะวันนี้บัวข้างหรือเปล่า บัวข้างหรือเปล่า ขออีกขออีก พี่บัวขอข้างๆหน่อยขอข้างๆหน่อยพี่บัว มาฮะ แปลกฮะวันนี้พี่บัวมา จัดไปอีกฮะ จัดไปอีกฮะจัดไปอีกฮะ บวกลบแค่นี้พอแล้วฮะ โอ้โห โอ้โหเซ็งเลย เอาพี่บัว โอ้โหสาตบมือรอแล้วตบมือรอแล้ว ตบมือรอแล้วพี่ตบมือรอแล้วฮะ โห พี่บัว เอาหน่อยพี่บัว บัวข้างนี้บัวข้างหน่อยข้างหน่อยข้างหน่อยพี่บัวข้างหน่อยข้างหน่อย โอ้เหมือนจะโดดนะเหมือนจะโดดนะ ย โดดโดดโดด โอ้เดือดละเดือดเลย เดือดเลยเดือดเลย30 330
666
มาดูมา
太秀了！
โอ้พี่บัว พี่บัวเอายังไงเอายังไง
赞！
โอ้โหพี่บัว โอ้โหเละเละเละฮะเละฮะ
666，
โอ้
太秀了！
เอาหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
赞！
บัวไม่ข้างบัวข้างหน่อยข้างหน่อยโอ้โหหมด
666，太秀了！赞！
อย่างนี้หมดอย่างนี้หมดอย่างนี้หมด
牛财旺盛，666。
ขอ โอ้โห บัวไม่ข้างเลย มาขอ10 ทีสุดท้าย ไปมาเท่าทุนนะ
太秀了！
พี่บัวพี่บัว โอ้โห อะไรครับเนี่ย พี่บัวไม่ข้างเลย บัวที่ไหนอะจัดไปดิ จัดไปดิ
赞！666，太秀了！赞！
เละฮะ
666，
บัวข้างไหมไม่ข้างนะ โอ้ย
太秀了！
พี่บัว
赞！
ไม่รอดนะ เก่งเกินบัวไม่ได้จริงๆเลยฮะ
666，
โอ้โหอะไรครับเนี่ย บัวบัว ยังไงก็ ขอแค่นี้แล้วกันนะสู้ไม่ไหวอะแปลกมากนะ แจกไม่สุดนะ โอเคฮะเทพแปะวันนี้ก็ขอลาก่อนแล้วกันฮะสู้ไม่ไหวฮะวันนี้ ใจร้อนกดเกมไปหน่อยอะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ